นะวันนี้ผมก็จะกลึงล้อนะที่มาจากจังหวัดประจวบนะครับคืออันนี้เขากลึงมาแต่ว่ามันเป็นกลึงนูนๆนะทีนี้ผมก็จะกลึงให้มันเรียบนะครับผม นะ เดี๋ยวไล่ทีละหน่อยก่อนนะ มัวแต่หาน้ำมันอยู่นะครับผมหาน้ำมันอยู่ เอาใหม่เอาใหม่ เอาแต่ผิวมันนะครับ อ่ารอบหนึ่ง เยอะไปเปล่าไม่รู้ มองไม่เห็นไม่มีไฟ ไฟพิเศษ เอาไปเห็นเลยวะ อ่ะน้อยหนึ่ง รอบนี้น่าจะพอเลย
ล้อมันก็สายบ่วะ
รอบมันเบี้ยว
รอเบี้ยวรอเบี้ยว
เออ ยังวะ
รอเบี้ยวรอเบี้ยว
เนี่ยนะกึ่งรอบนี้พอเลย
ล้อมือสองกับบ่จักบาทนะคือบ่เล่นแท้ไปโลดเนาะ
ล้อมันบอกเขากึ่งมาบกลมมันล่ะน้อยหนึ่งเนี่ยเห็นปะ หายไปอีกอะ
เพราะว่ามันบ่ตรงแต่เขาผลิตเหมือน
ว่าตอนนั้นก็ผลิต
เออ เฮ้ยเพราะว่าบ่ตรงแต่เขาผลิตเหมือนอ่ะ
ดูดิ
เจ้าว่าเก่งเนาะเจ้าก็ซื้อมาเจ้าก็ ใส่ได้เนาะแต่กับพี่อาจจะได้เก่งแท้ เก่งเกินมนุษย์มานะไปแล้ว บ่ศึกษาว่ายังเฮ็ดเป็นสื่อ โอ
อาจารย์อาจารย์จะมาสอนหลายคนพด
้ นะ
แต่หัง
เออเฮ็ดเป็นทุกอย่างเลย
อ่าบัดนี้บัดนี้แล้วพอเลย ฟาบ
ออกหลายหลายรถเขาแห่งล้อบางอยู่
บอกอะไรยังรอบางนี่สิ
เออ
จำเป็นเด้เขากึ่งมาบกกลม
ที่ไปล้อว่าแตกอีกหาย
อาจารย์ร่วมเนี่ยมาสอนเรา
บอกซื้อมาในการบ่ได้สอนไอ้วิธีเฮ็ด
เออ
แต่มาบอกว่าบ่หันบ่นี้เป็นนั่นจังซี่ซื้อ
เออแค่แน่แนวนะ
แนวซื้อแต่เฮา งานมื้อนี้เฮาพอสิได้อยู่
แน่แนว
แต่มีอาจารย์หลายคนก็ดีสอนกันสอน
แม่นเขาบ่ห่วงวิชาก็ดีอยู่
เออลูกลูกลูกศิษย์ที่ได้
เออ
เป็นงานไวๆ คันบ่มีคนมาบอกเฮาก็บ่รู้นะว่ามันเปิดจังใดจุดนั้น
แม่น ทำงานสั่นกันสิแม่นว่าล่ะ
เครื่องอันนี้มันเฮ็ดงานหม้องใดจังใดแบบนี้นะ
เออเก่งไปเรื่อยๆเนาะ
มันบ่มีแบตดอกไม่เที่ยง บ่มีแบตบ่มีไฟ
เราเห็นซ่องหนึ่ง TikTok ว่าพี่ เขาเฮ็ดเครื่องงัดยางบอกอลังการเลย <laughs> มีมอเตอร์พร้อมมอเตอร์งัดอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วขอให้เขา
ห้าหกพันนี่แหละมั้ง
เออเจ็ดพันกว่า
เออ
เขาภาคใต้ภาคใต้
เออ แน่นอนมันน่ะเออ
ว่า
เป็นเครื่องเลยไม่เป็นมอเตอร์แบบมอเตอร์อย่างบ่รู้อ่ะเขาติดไว้ข้างๆเออ
เอ๋มอเตอร์มูนี่แหละมอเตอร์เกียร์มออะไรมูนี่แหละ
เออเฮ้ยแม่งความคิดดีเว้ย
แต่ว่ามันก็บ่แข็งแรงทอสูงมูนี่หรอกซื้อมูนี่สูงมูนี่จบ
แม่นปะ
สองหมื่นนี่จบละ
เนาะ
แมน
เอาละก็สิแบบว่างบพอถึง
อ่า
มอเตอร์นิดนึงนะเอาราคาว่าขามมือนะพี่เนาะ ถ้าเกิดมือสองมันเท่าไหร่พี่พวกงัดยางงัดยาง
ตัวใหญ่เนี่ยหมื่นกว่าบาท
เออซื้อไปรถนะ
นะซื้อตัวใหญ่ก็จบ
เออซื้อตัวใหญ่โจเลย
แมน
งัดหอดรถใหญ่ก็ได้
แมนมันแข็งแรงเด้มันหนักพร้อม
เอองัดรถใหญ่ก็ได้มอเตอร์ไซค์ก็ได้ แล้วก็ไม่ค่อยว่าตัดสินใจเอาแมงมือสอง
ปิดเครื่องให้นะดึงมาตรงกลางเลย
นะ
หมุนมาตรงกลาง
เออเรื่องกลาง
อ่า นี่นะในการปาดนี่
เราเขาไปซื้อเขาหูเองไหนว่าพี่ว่าเครื่องมันดีบ่ดีมันมันเบิ่งจังได
บื้อแน่นอนขนาด
ดีมันบ่มีอย่างไรดอก
มันกลไกก็ได้มันเป็นบ่แนวนี้
อ้าลมลมนี่นะ นี่ถ้าท่านผู้ชมให้ให้ดูท่านผู้ชมก่อนแป๊บนึงปิดแสงก่อน
กองเชียร์กองเชียร์
เพราะกลไกมันบ่ได้เยอะเลย
นี่กองเชียร์
อืมกองเชียร์
วันนี้มีกองเชียร์อยู่สองสามท่านนะมามาเชียร์
<laughs> กองเชียร์
ยืนเชียร์เนี่ยว่ามันจะกลมไม่กลมนะกลมแล้วเรียบร้อยเสร็จ
บ่ได้มายืนเชียร์มาเบิ่งเครื่องซื่อ
มาเบิ่งเครื่อง <laughs> นี่นะครับใครจะสนใครสนใจที่จะเอาล้อมากลึงใส่จานดิสเบรกนะครับตรงแน่นอนแกนผมตั้งศูนย์ตรงแน่นอนนะครับ ตรงแน่นอนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับผมนี่นะตรงแน่นอนนะครับ จับแกนล้อนะไม่ได้จับขอบล้อนะตอนนี้จับแกนล้ออย่างเดียวนะครับ เนี่ย เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนใส่จานผมจะใส่จานแล้วจะมาขึ้นจานให้ดูว่ามันจะกลมหรือเปล่านะครับผม ยังไงนะหมุนไปทางพุ่นไหม
ทางไหนนี่บ่
เออดึงไปพุ่นเออดึงไปสุดเลยโอเค
นี่บ่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะพามาดู ไอ้ว่ามันกลมหรือไม่นะนี่ไอ้ที่กลึงออกมาแล้วนี่ผมก็ใส่จาน ใส่จานไปแบบนี้นะครับ นี่นี่ แล้วก็มาดูด้านข้าง ดูด้านข้างนี่ก็จะมองเห็น ล้อมันใส่ มองมุมนี้มัน เนี่ยเนี่ย ล้อมันจะใส่ดอกแดกดอกแดกดอกแดกอยู่นะครับผม เนี่ย ดูที่จานนะครับจานผมก็ใส่ให้ใหม่เลย อันนี้มันใส่มันใส่มันใส่ที่ มันใส่ที่ล้อนะครับมันไม่ได้ใส่ที่จานเห็นนะจานผมใส่ให้ใหม่เรียบร้อยแล้ว โอ้หลอกกดใส่เลย
ก็ทรายแห้ง
เห็นนะเรียบร้อยแล้วนะครับในการ กลึงล้อแล้วก็วางจานลงไปนะ วางจานผ่านเครื่องกลึงนะครับ ค่อนข้างกลม ค่อนข้างกลมเลยนะครับผม ว่ารูรูที่ใช้อยู่ก็เป็นรูเดิมที่ลูกค้าเจาะมานะครับ อันนี้รูลูกค้าเจาะมาเองแล้วก็ กลึงให้ใหม่แล้วก็วางจานให้ใหม่นะครับผม เรียบร้อยแล้ว พร้อมส่งนะครับอันนี้พร้อมส่งใครสนใจที่จะเอาล้อมากลึง แบบว่าจะไปใส่ดิสเบรกแบบเนี้ยก็เอามากลึงได้ที่นี่นะครับผมรับกลึงอยู่นะครับผม นี่นะเรียบร้อยแล้วใครสนใจมากลึงอะไรก็แวะมาจะมากลึงชามแต่งก็แวะมานะครับผม การันตีหน่อยการันตีไหมครับ การันตีให้ผมหน่อย ดีไหม
ดี ดี
ดีดี
ดีครับดี
<laughs> จัดไปโอ
ผมไม่ได้ขับเกียร์ออโต้นะผมขับรถสูง
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับไปแล้วครับผม อาพิษนะ โอเคทันแล้ว
เยี่ยม
จานตรงอยู่ หล่อสั้น
ของแท้บ่
น้องฟอร์ม
มันคือจังเอาลวดมาสานกันนะครับ
เออ
โอ้ยคือเห็นเนียนเหรอ
เนียนเนียนเนียน
ลองเนียนไปซื้ออยู่ร้านไหนเนียนเหรอ เฮ็ดเองบ่